ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ใหม่ๆเลยนะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พามาชมสวนนี่นะครับ ก็ ไม่ได้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับที่สวนนี่ก็ดูมาดูสับปะรด ก่อนนั้นเมื่อเดือนก่อนมาดูสับปะรดเพิ่งจะออกมาครับยังไม่แก่แต่ตอนนี้มาไม่ทันซะแล้วครับเห็นไหมครับนั่น เรียบร้อยหมดแล้ว สุกแล้วครับเจอกระรอกจัดการไปหมดแล้วครับทั้งกระรอกทั้งหนูนะผมว่านะ เพราะที่นี่มันมีทั้งกระรอกทั้งหนูนะครับ เนี่ยนะเรียบร้อยหมด นี่ นี่ก็เรียบร้อยลูกใหญ่โตนะครับ นี่ก็เรียบร้อยไปนานแล้วนี้หมดเนื้อแล้วเหลือแต่เปลือก ก็ดูครับจะเหลือสักกี่ลูกจะได้ชิมบ้างไหมปีนี้นะครับ ก็แบบอย่างที่บอกนะครับปลูกธรรมชาติได้กินก็คือมาทันก็ได้มาทำมาไม่ได้ก็แบ่ง ก็ลอกไปนะครับนี่ก็ไม่มีเหลือแล้วหมด นี่ก็ไม่เหลือแล้วครับ พอดีช่วงนี้ติดธุระนะครับไม่มีเวลาเข้าไปที่สวน ก็เลย ห่างไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่ครับหมดแล้ว พอมาอีกทีก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะว่า ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรนะครับ มาเก็บ ตามปกติเฉยๆนะครับอันนี้ก็มะไฟครับ มะไฟเหรียญทองครับ เกลื่อนเลยครับนี่เห็นไหมครับสุกแล้ว กินร่วงเกลื่อนหมดเลยแต่เปลือกนะครับเนื้อหายหมดแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรกันแน่นะครับกระรอกกระแตหนูนกหรือว่าค้างคาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะครับ นี่เหลืออยู่หน่อย นะครับ ลูกใหญ่โตใช้ได้เลยครับดูเนื้อที่เป็นไง เนื้อ นี่ครับฉ่ำมากครับหวานครับหวานอร่อยเนื้อฉ่ำ นะครับ แต่ดูท่าแล้วน่าจะได้แค่ชิมไม่เฉยครับเพราะว่าหมดแล้วครับ ร่วงหมดแล้ว เหลืออยู่หลองแหลง ก็ปีที่แล้วไม่ได้กินเลยนะครับปีแล้วนี่ มันออกลูกมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้น้ำเลยก็เลยเหี่ยวไปหมด ร่วงหมดปีนี้ฝนมาไวนะครับก็ได้แต่ว่า ไม่มีเวลามาดูนะครับไม่ได้เก็บก็เลย ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ เลี้ยงนกหนูไปตามเรื่องนะครับ นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่เปลือกค่อยอยู่เนื้อหายไปแล้ว ก็สับปะรดนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ชิมหรือเปล่านะครับ ปีนี้พอดูสินะไม่เหลือนี่ก็ไปแล้วอันนี้ใหม่ๆเลย ลอยกินไปใหม่ๆ นี่ก็ไปเหมือนกันนู่นก็เรียบร้อย ไปดูสิตรงไหนอีก นี่กระท้อนครับ กระท้อนที่ห่อไว้นะครับ ครับ ห่อไว้ช่วงก่อนเมื่อตอนต้นเดือนนะเดือนที่แล้ว ก็ รู้สึกไม้ค้ำมันจะหักนะครับเนี่ยไม้ค้ำมันหักตกมานะครับ มันก็เลยลงพื้นเลย เดี๋ยวก็ ต้องหาเวลามายกขึ้นนะครับแล้วเอาไม้มาค้ำใหม่ เพราะกิ่งนี้มันยื่นออกมา ก็แต่มันอยู่ไม่สูงนะครับมันก็ห่อง่ายก็น่าจะไหวนะครับ ค่อนข้างหนักครับเพราะว่า มันยาวปลายลูกมาเนี่ยลูกใหญ่เริ่มสุกละเหลืองๆนิดๆก็กะว่าอีกสักสองอาทิตย์นะครับสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้น่าจะใช้ได้แล้วครับเนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว มันก็ เริ่มเขียวๆเหลืองๆครับเริ่มเหลืองนิดนึง นี่ก็มาดูสับปะรดต่อครับโอ้ลูกนี้ ใหม่ๆเลยครับเนี่ยลอยสดๆน่าจะเมื่อคืนนี้หรือเปล่าครับเนี่ย เนื้อฉ่ำเหลืองครับเนี่ย นั่นนะครับเดินดูทั่วๆแล้วน่าจะไม่เหลือสักลูกแล้วครับ เพราะเท่าที่เจอนี่ไม่ไม่มีรอดเลยทั้งลูกใหม่ร้อยใหม่ร้อยเก่า ไม่มีเหลือเลยครับ นี่ก็ไปแล้วนี่ก็ไปแล้ว นี่ก็ไปแล้ว อ่านี่ยังไม่สุก ตาห่างแล้วครับแต่เริ่มเริ่มแก่แล้ว อ๋อนี่มีลูกนะครับลูกนี้อยู่รอดปลอดภัยสุกแล้วแต่ลูกไม่ใหญ่ นะ ตรงนี้เอาไว้ก่อน เอาหักแล้ว น่าจะได้ชิมลูกเดียวนี่ครับปีนี้ เนี่ย นอกนั้นสำรวจดูแล้วน่าจะไม่เหลือแล้วครับหมด คงได้ชิมสักลูกนึงนะครับ ไอ้ที่ยังไม่แก่ก็ไม่มีแล้วหมดนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับลูกนี้หมดแล้ว ครับก็ พามาชมสวนครับสวนป่าของผม หลังจากไม่ได้มาพักใหญ่นะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับพาไปดูมายาวนี่ก็ ไม่เหลือแล้วครับสับปะรดโดนหมดแล้วนะครับคงจะได้ลูกหนึ่งนั่นแหละ ดูมะไฟแล้วก็น่าจะ ไม่ได้ชิมแล้วครับ เหลือก็ กระท้อนนะครับเพราะว่ากระท้อนเราห่อไว้มันยังไม่สุกดีนะครับ ก็เริ่มเหลืองๆ นะครับ ครับอันนี้ลูกใหญ่มากเลย ครับ แต่ว่ามันก็ไม่เดือดร้อนอะไรครับเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายคลิปนะครับว่า ปลูกไว้ในด้วยธรรมชาตินะครับระบบธรรมชาติปล่อย ครับก็แม้ไม่ได้ค้าขาย ได้กำไรอะไรมันก็ไม่ขาดทุนเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับปล่อยแบบธรรมชาติ นะครับก็ ดูหญ้าครับเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ได้เวลาตัดหญ้าอีกแล้ว แต่ว่าปีนึงผมก็ตัดไม่กี่ครั้งครับครั้งสองครั้งแล้วนะปล่อยไว้ธรรมชาติครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากให้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ